สวัสดีครับ ขายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มาเปิดขาย รังเก็บใส่ครืนลักดักไก่ป่า ก็เป็น งานสินค้าใหม่ๆกับผมที่ทางขายนำมาจัดโปรลด แลกแจกแถมให้พี่ให้น้อง นี่ก็เป็นรังเก็บขนาดยาวครับผมใส่ครืน หกจุดห้า นิ้ว ถึง เจ็ด นิ้วครับผม เป็น รังเก็บแบบยาว ที่ทางขายนำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องคือสามอันหนึ่งร้อยบาทครับผมสามอันหนึ่งร้อยบาท อ่ะเดี๋ยวไปชมรายละเอียดสินค้าเนื้องานความชัดเจนกันไกลๆเลยครับผมเนี่ยรายละเอียดสินค้า ที่ทางขายนำมาเปิดขายให้พี่ให้น้อง นี่ครับ ตะเข็บความสวยความงามตามภาพข้างหน้าท่านเลยครับผมความผิว อ่ะ เป็น รังเก็บใส่ครืนลักขนาด หกจุดห้า นิ้วถึง เจ็ด นิ้วครับผมนะความยาวของตัวนอนอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นิ้วนะฮะ มีความยาว พอประมาณครับผมอ่ะเดี๋ยวมาชมนี่ผมใส่ครืน หกจุดห้า นิ้ว ใส่ครืน หกจุดห้า นิ้ว ตัวนี้เป็นบ่วง หกจุดห้า นิ้วครับผมนี่ฮะก็สีเหลือประมาณ สี่นิ้วครับผมเนี่ยใส่เข้าไปแล้วเหลืออยู่สี่นิ้ว นี่บ่วง หกจุดห้า นิ้ว เป็นงาน รายละเอียดใหม่ๆกับผมที่ทางขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์นำมา จัดโปรให้พี่ให้น้องครับสามอันหนึ่งร้อยบาทครับผมสามอันหนึ่งร้อยบาท สำหรับท่านใดที่ ตามหารังเก็บเดี๋ยวไปใส่เองหรือว่านำไปขายต่อทักเข้ามาได้ครับผม ถ้า รังเก็บ ใส่คืนขนาด บ่วงห้านิ้วก็ เดี๋ยวจัดโป้ให้ครับผมเนี่ยเดี๋ยวจัดโป้ให้ กสิบ ซื้อสิบแถมสองครับสิบอันแถมสองราคาสามร้อยบาท อ่ะเดี๋ยวไปชม รายละเอียดเนื้องานกันครับเป็นบ่วง หกจุดห้า นิ้วครับผมระบบล็อก เอ็นสีน้ำตาลนะฮะลักสแตนเลสเสือกทักลายกระดูกงูสายหนา พี อี ห่วงทองเหลือง มีกันหลายสีหลายแบบสำหรับท่านใดที่ ตามหาหรือขาดเรืออุปกรณ์แบบใดก็ทักเข้ามาได้ครับผมทักเข้ามาได้ ส่วนคลิปนี้ก็ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็ถือโอกาสมารีวิวเนี่ยเปิดขายรังเก็บแบบยาวให้พี่ให้น้องครับสำหรับท่านใดที่ตามหา เป็นราคากันเองครับผมสามอันหนึ่งร้อยบาท ความยาวของตัวนอนนะฮะยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกนิ้ว สามารถใส่คืนตั้งแต่ หกจุดห้าถึงเจ็ดนิ้วครับผมบ่เกินเจ็ดนิ้วนะครับคือ เป็นงานที่ทางค่ายได้นำมาลดแลกแจกแถมให้พี่ให้น้องสำหรับท่านใดที่ สนใจก็ โทรเข้ามาได้กับผมหรือทักเฟซทักไลน์มาเบิ่งรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับเป็นบริการ จัดเก็บปลายทางนะฮะรอชำระเงินอยู่หน้าบ้านก็ขอฝาก รายละเอียดไว้กับพี่กับน้องสำนีก่อนครับสวัสดีครับ